สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันจันทร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ราคาทองคำวันศุกร์ ปรับตัวลงแรงแต่ก็เคลื่อนไหวในลักษณะที่ค่อนข้างจะผันผวน เราเห็นราคาทองคำลงไปที่แนวรับ หนึ่งพันสองร้อยสิบ ดอลลาร์ แต่ว่าก็มีการดีดตัวขึ้นมาปิดตลาดปรากฏว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะคะ เมื่อเทียบกับวันพฤหัสปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด ดอลลาร์ บวกเพิ่มขึ้นมา เล็กน้อย สามจุดหกหก ดอลลาร์ ประเด็นที่มีผลกับราคาทองคำวันศุกร์ก็คงเป็นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐอเมริกานะคะ ของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะคะ ตัวเลขออกมาเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สองแสน ตำแหน่งนะคะ จากที่ตลาดประเมินว่าน่าจะเพิ่มขึ้น แค่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ตำแหน่งเท่านั้นนะคะ อัตราการว่างงานก็ดีขึ้นเหมือนกันนะคะ ลดลงอย่างฮวบฮาบ จาก เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นระดับที่ต่ำที่สุดในรอบ ห้า ปีนะคะ แล้วก็ เบอร์นันเก้เคยพูดมาครั้งหนึ่งนะคะ ว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลขที่ ประธานเฟดนะคะ มองว่า จะต้องมีการถอนมาตรการ คิว อี นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าน่าจะเป็นช่วงกลางปีหน้านะคะ แต่ว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ ก็หลังๆก็ไม่ได้พูดถึงไปแล้วนะคะ จะมีแต่ผูกมัดก็เรื่องอัตราดอกเบี้ยนะคะ ว่า จะปรับเพิ่มขึ้นเมื่ออัตราการว่างงานลดต่ำกว่า หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราเงินเฟ้ออย่าสูงกว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คิว อี เนี่ยนะคะ ไม่ได้ผูกกับตัวเลขการจ้างงาน อัตราการว่างงานที่เป็นตัวเลขที่แน่นอนนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเขามองว่า ตัวเลขตลาดแรงงานของสหรัฐอเมริกาเนี่ยปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็อาจจะพิจารณานะคะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ตลาดประเมินไปข้างหน้าแล้วนะคะว่า สงสัยการประชุมเฟดนะคะ ครั้งสุดท้ายของปีนี้ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธันวาคมเฟดน่าจะมีการลดวงเงินในการ ทำ คิว อี นะคะ ทำให้ราคาทองคำสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอ่อนตัวลงมานะคะ จากที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาหลายตัวออกมา ดีนะคะ แล้วก็ทำสถิติสูงสุดในรอบหลายปีนะคะ หลายตัวทีเดียวนะคะ สัปดาห์นี้คิดว่าราคาทองคำอาจจะเคลื่อนไหวในกรอบที่ค่อนข้างจะแคบนะคะ เพื่อไปรอดู การประชุมเฟดในสัปดาห์หน้าก็คือ สิบเจ็ด ธันวาคม สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธันวาคมอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเฟดจะตัดสินใจยังไงเกี่ยวกับนโยบายการเงินจะลด วงเงินในการทำ คิว อี หรือเปล่านะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้ที่สำคัญน่าจะเป็นคำแถลงของ ประธานเฟดสาขาต่างๆนะคะ ที่ มีออกมาก็คือจะเป็นสาขาเซนต์หลุยส์แล้วก็สาขาดัลลัสนะคะเพราะว่าเดี๋ยวก็ใกล้ประชุมเฟดแล้วนักลงทุนก็คงฟังดูนะคะว่าท่าทีของประธานเฟดสาขาต่างๆมียังไงซึ่ง ของสาขา เซนต์หลุยส์นะคะก็มีสิทธิ์ออกเสียงในคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี ด้วยแล้วก็เป็นคนที่ มีนโยบายการเงินสายเหี่ยวนะคะเราก็ ต้องบอกว่ามีครั้งหนึ่งนะคะคำพูดของแกเนี่ยนะคะเคยทำให้ราคาทองคำร่วงแรงก็คือการประชุมเฟดเดือนกันยายนครั้งนั้นนะคะตลาดประเมินว่าเฟดน่าจะลดวงเงินในการทำ คิว อี นะคะแต่ว่าก็ไม่ได้มีการลดวงเงินนะคะตลาดหุ้น แล้วก็ทองคำก็ดีดตัวขึ้นแรงนะคะเพราะว่าก็เป็นอะไรที่ผิดจากที่คาดว่าสองวันประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์ออกมาพูดว่า น่าจะต้องมีการลดวงเงินในการทำ คิว อี ในเดือนหน้าแล้วนะคะณช่วงนั้นก็คือยังไม่เกิดเรื่อง government shutdown นะคะแต่หลังๆแนวโน้มของแกที่พูดก็แข็งกร้าวลดน้อยลงนะคะ ทางเทคนิคนะคะยังมองว่าราคาทองคำก็ยังไม่ได้สดใสเท่าไหร่นะคะอ่อนตัวลงได้ต่อนะคะ นั้นกรอบแนวรับแนวต้านเนี่ยอยู่ หนึ่งพันสองร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ หนึ่งพันสองร้อยสิบ ถ้าหลุดเราก็อาจจะเห็นทองคำลงไปที่ หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ แต่เชื่อว่าลงไปขนาดนั้นน่าจะมีแรงซื้อ กลับเข้ามานะคะ กรณีที่นะคะมีการเปิดซื้อขายนะคะกรณีที่ราคาทองคำเข้าใกล้ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์นะคะ ก็คิดว่าตรงนี้นะคะแนะนำเปิดซื้อขายเก็งกำไรได้จุดคัดลอดฝั่งขาย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ส่วนคนที่ถนัดเล่นฝั่งซื้อนะคะให้แนวรับที่ หนึ่งพันสองร้อย นะคะเราก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะคะตรงนี้เป็นจุดเข้า เปิดซื้อเก็งกำไรนะคะจุดคัดลอดฝั่งซื้อให้ไว้เหมือนกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์อย่าหลุดตรงนี้ละกันนะคะ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะวันนี้นะคะวันที่เก้าธันวาคมนะคะก็มีการนัดกันว่า เก้าโมงสามสิบเก้านาทีนะคะก็อาจจะมีการ นะคะ เคลื่อนขบวนครั้งใหญ่นะคะซึ่ง วันนี้คิดว่าก็คงวุ่นวายพอสมควรนะคะแล้วก็วันศุกร์ที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยก็ บอกว่าไม่แน่ใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์จะเป็นยังไงนะคะมัน พอมีการปรับตัวลดลงนะคะต่างชาติยังคงขายต่อเนื่องนะคะขายสุทธิกว่า สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะคะรายย่อย ในประเทศเป็นกลุ่มที่ซื้อสุทธิเข้ามา สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทนะคะ ก็วันนี้เรียนไปแล้วนะคะเขาถือฤกษ์ดีวันที่เก้า ธันวาคมนะคะ ก็จะมีการเคลื่อนขบวนเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลนะคะเก้าเส้นทางนะคะ ออกเดินทางกัน เก้าโมงสามสิบเก้า นาทีนะคะ ก็วันนี้ก็ต้องรอดูนะคะเข้าใจว่าทุกท่านก็คงติดตามข่าวการเมืองอย่างใกล้ชิดกันทุกนาทีแน่ในวันนี้นะคะแล้วก็ ต้องบอกว่าจุด จุดจบนะคะผลลัพธ์เป็นยังไงตอนนี้ไม่มีทุกคนไม่มีใครรู้นะคะก็ติดตามกันต่อไปนะคะ คนที่นะคะ เปิดซื้อขายไว้ก็ถือไว้ก่อนก็ได้เชื่อว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดน่าจะปรับตัวลงนะคะสวนทางกับตลาดหุ้นทั่วโลกที่ดีดตัวขึ้นจากตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐของสหรัฐอเมริกาที่ออกมาดีนะคะ แนวต้านนะคะในการเปิดขาย เก้าร้อยสามสิบห้า เก้าร้อยสี่สิบ จุดถ้าดีดตัวขึ้นไปตรงนี้นะคะจุดคัทลอส เก้าร้อยห้าสิบ จุดนะคะแล้วก็วันนี้ ก็โชคดีกันทุกคนนะคะใครออกไป เดินก็รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยละกันนะคะก็ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ